สวัสดีค่ะ วันที่ เจ็ด กุมภานี้ไปเจอกันที่โรงงานพี่ญาคนรุมนะคะ เพราะว่าข้าวมันไก่หน้ามอจะไปสอนสูตรวิธีการทำข้าวมันไก่ที่โรงงานพี่ญาคนรุมค่ะ หลายคนคงสงสัยนะคะว่าทำไมข้าวมันไก่หน้ามอถึง ได้กล้าเอาสูตรของที่ร้านนะคะ เป็นสูตรของตัวเองที่ทำขายอยู่ทุกวันไปเปิดเผยนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าที่ข้าวมันไก่หน้ามอกล้าเอาสูตรของที่ร้านไปเปิดเผย เพราะว่าข้าวมันไก่หน้ามออ่าชื่นชอบในทัศนคติของพี่ญาคนรุมนะคะ แล้วก็ อ่า อยากที่จะช่วยเหลือสำหรับคนที่ยังไม่มีอาชีพที่กำลังมองหาอาชีพ อยากมีอาชีพแต่มีเงินทุนน้อยนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็เลยอยากจะไป สอนแนะนำเพื่อเป็นแนวทางให้กับ พี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ข้าวมันไก่หน้ามอและ เอฟ ซี ของพี่ญาคนรุมด้วยค่ะนะคะ ก็เป็น เป็นการแนะนำสูตรขั้นตอนและวิธีการทำข้าวมันไก่แบบละเอียดนะคะ เพื่อที่จะได้ไปทำตามกันได้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้กับข้าวมันไก่หน้ามอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันที่ เจ็ด กุมภานี้เจอกันที่โรงงานพี่ญาคนรุมค่ะ